โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight และนี่อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Ghostface นั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น Dead by Daylight ได้เพียงแค่ไม่แค่ไม่กี่สัปดาห์นะครับผมนะก็เวลแค่ไปสองนี่ก็เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับผมนะ ผมคิดว่าผมจะสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับ Dead by Daylight ในช่องแบบเยอะๆเลย นั้นก็เอา ไอ ดี ใหม่ไปแล้วกันมาดูการเจริญเติบโตของ ไอ ดี นี้แล้วก็ฝีมือของผมไปด้วยกันนะครับผม ก็ส่วนถ้าตัวละคร Ghostface ผมก็เพิ่งซื้อมาตอนนี้เจ้าตัวละคร Ghostface ของผมนะครับ ก็เลเวลเป็นสี่สี่เรียบร้อยนะ ยังไม่ตันห้าสิบนะ คือแต้มมันไม่พอ ใครได้เงี้ยตันห้าสิบแหละ ก็เลยกะว่าเอาแค่นี้ก่อนส่วน คือผมก็ไม่ได้เก่งตรงนี้อะไรมากมายทำให้ผมไม่รู้ต้องเอา perk เลยผมเอาส่วนใหญ่ผมก็เอาไปแค่นี้นะ ผมจะเอาอ่าไอ้น้ำน้ำฉ่ำเลยฟุ้งเฟ้งเลยเนี่ย แล้วก็มีสั่นกลัวนะครับผมนะ แล้วก็มีคำสาปความตายใต้ทางหนี แล้วก็ตั้งใจฟังเออตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังนะ <laughs> ก็มี perk แค่นี้นะครับผมนะ ส่วน add-on ก็เอาไปประมาณนี้ครับ กล้องตาเดียวมองกลางคืนนะครับ แล้วก็มีปลอกมีนมันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะย่อนะครับผมนะ เพราะผมแบบ ผมเป็นคนชอบเล่นเกมเพราะผมชอบเตะย่อไง แล้วก็เอาโมลี่เหลืองไปนะครับ หรือผมจะเปลี่ยนเป็นโมลี่อันอื่นดีวะ คือส่วนตัวผมจะเอาโมลี่เขียวไว้เลย แต่ว่าผมเล่นชิวๆไม่ได้อะไรมาก คือก็ไม่ได้กะจะใช้โมลี่อยู่แล้วนะ ก็เอาไปแค่ โมลี่เหลืองก็น่าจะพอนะครับเดี๋ยวเรากดหาห้องเลยดีกว่า คือบางทีได้เห็นภาพมันกากๆก็ขออภัยนะครับคอมผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แค่ปรับให้มันเล่นได้ก็ถือว่าดีแล้ว อืม เดี๋ยวตัดไปตอนเจอห้องเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กว่าจะเจอก็เล่นนานเหมือนกันนะ ไอ้คนมันยังไม่ครบด้วยนะ ไอ้เหี้ย กูเรียกว่ากูเจอห้องได้ไหมเนี่ย คนมันยังไม่ครบเลย เออช่างมันแล้วกัน อย่าบอกกูต้องรออีกอ่ะ โอเคทุกคน รอรอคนครบเหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็กดกด ready ไปก่อนนะ กดพร้อมก่อน โอ้โห ดูเหมือนพวกเจ้าจะพร้อมมาแล้วสินะเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราคงมาดูตึงๆกันทั้งนั้นเลยว่ะทุกคนครับ ถ้าเล่นไม่ถูกใจใครก็ลองขออภัยไว้ก่อนนะ คือ ก็ไม่ใช่คนที่เก่งเวอร์แบบ ขนาดนั้นนะครับผมนะ ก็ จริงๆก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้จะอ้างนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นนานฝีมือก็ตกไปเยอะเลย เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็พยายามจะเล่นบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ไป กลับไปแรงดีๆแรงสูงๆอีกครั้ง พยายามจะเล่นบ่อยๆ อืม โมลี่ เอาโมลี่มาก็ไม่คิดว่ามันน่าจะน่าจะใช้นะ ไม่คิดว่าจะใช้ด้วย แค่อยากเอามาประดับเฉย แล้วก็ คือผมก็ไม่มีวิธีอะไรที่จะมาสอนการเล่นตัวนี้นะ ผมจะเล่นสไตล์ของผมอย่างเดียว ผมไม่ได้ไปดูคลิปสอนเล่นตัวนี้นะ แค่ไปเห็นคนอื่นหลายๆคนเขาเล่นกันที่คนที่เขาเล่นเก่งๆเล่นกันอ่ะ ก็เลยอยาก ก็เลยเล่นตัวนี้นะครับผมนะ ไหนฟัง ไอ ดี ใหม่ก็ต้องมีตัวเมนใช่ไหมล่ะ มีตัวเมนติด ไอ ดี อ่ะ อ่า โอเคทุกคน ไปกัน โอ้โห เจอเลยเหรอ เจอเลยเหรอ เฮ้ย เชี่ยไม่โดน ต้อง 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 ต้องทุบไม้นะ ต้องทุบไม้เขาวนได้ โอเค โอเค ให้เขาใช้ไม้นะ ให้เขาใช้ไม้เยอะๆเลยคนเนี้ย ดูแล้วได้เป็นคนชอบเปไม้ เอ้ย เชี่ย ผมพลาด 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 ผมตื่นเต้นไปหน่อย อ้าว กูรู้ว่าจะเข้าไม้วิ่งวน กระโดด กระทืบเลย กระทืบเลย โอ้โห ทุกคนมาถึงผมโดนก่อนเลยว่ะ มาถึงผมโดนก่อนเลยอะ เออ ช่างมันไปมันก่อน มันมีคนเนียนปั่นอยู่ เมื่อกี้เยอะเลยอะ เมื่อกี้เยอะเลย เจอกันเยอะเลย นั่นไง อีที่นี่อีกแล้วเหรอ รีออน รีออน ต้องให้เขาใช้ไม้นะ ต้องให้เขาใช้ไม้ ใช้ไม้ดิ อ่า วนวน ต้องกระทืบ ต้องกระทืบ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเขาวนไม่ว่าแพ้ชนะหรือผมก็ลงนะ ไอ้ชิไม่โดน กระโดดเลย กระโดดเลย อะไรวะเนี่ย ตอน ทำไมตอนกู อ่ะ โดนก่อน โอเค โอเค วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ตามรอยเท้าไป ตามรอยเท้าไป ผมเอา perk นู่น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 แล้ว อ้อม ผมพยายามดักด้านแล้ว ผมพยายามวิ่งดักหน้าอยู่ อ่าใช่ไหม เฮ้ย แหลกแหลกแหลก มันจะมีบางช่วงที่แหลกๆนะ ต้องกระทืบ ต้องกระทืบอ่ะ เขาใช้ไม้มาเยอะแล้ว ถือว่าดีอยู่ แต่มันจะมีพวกปั่นฟรีอยู่อะดีตอนนี้ รอด้วยนะ ขอบคุณมากที่รอ กระโดดตามเลย ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้นะ เอาจริง งั้นก็กระทืบตรงนี้ก่อน เห็นแล้ว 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 นี่ เปลี่ยนเป้าหมาย อันนี้โดโชนะโดโชนะโดโชนะ โอเคโอเคผมยังไม่อุ้มนะผมยังไม่อุ้มนะผมไปไล่ลีออนต่อ ผมไปไล่ลีออนต่อล้มสองไม่ดิ อยู่ดีก็ comeback เอาลีออนกันเลยไม่ชูกูนาน เฮ้ยเชี่ยฟองไฟ โอ้โหไอไม่เห็นผมพลาด น่าจะหันหน้าเข้ากำแพง ผมมี perk เฮ้ยชิบหายไปไหนวะ โอ้โหชิบหายแล้วทุกคนจากมาดีล้มสองตอนนี้กลายเป็นไม่ได้สักตัวนะ ลงมาไหมลงมาไหมอ่าต้องไล่ต้องไล่ต้องไล่ให้เขาลงมาให้เขาลงมาตรงนี้ ปึ๊บล้มอ่า ไม่ทันไม่ทันไปแล้วไปไล่ต่อแล้วต่อแล้วลีออนไปไม่น่าได้เลย ไล่คนไอ้ผู้นี้ดีกว่า แถวนี้นั่นไงกูว่าแล้วปึ๊บมี Dead Hard เปล่าไม่มี Dead Hard ก็โดนเลย อ่าไอ้เชี่ยสามเครื่องแล้วเว้ย มันเหลือสามเครื่องแล้วมันปั่นเร็วจัดเลยพวกเนี้ย โอ้ปั่นกันเร็วจัดเลยปั่นกันเร็วจัดมันจะมีบางช่วงที่แหลกก็ขออภัยนะครับผมนะบางทีอยู่ดีบางทีเน็ตมันก็จะกระตุกเอง ผมพยายามผมไม่ใช่เป็นฆาตกรฝ่ายเฝ้านะครับผมจะไม่เฝ้า ไอ้ปั่นโอ้โหปั่นกันเร็วมากปั่นกันเร็วมากตีเนี้ย นี่ไงคนเนี้ยไม่เห็นทั้งแมปเลยแม่ง เอาแต่ปั่นไฟ เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วโอ้โหปั่นกันเวไวจัดไวจัดจัด กระโดด นะผมนะวิ่งดักหน้า ได้ เขารู้เขารู้ ไอ้ติดกำแพง โอ้ยต้องกระทืบว่ะกระทืบเลย เกมนี้ผมมาเล่นแย่จัดเลยว่ะ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่เครื่องแค่นี้นะโอ้โหเฮียแล้วแต่ละเครื่องอยู่ไกลกันอยู่ มันค่อนข้างจะไกลแหละผมผมว่าผมน่าจะพอโซนได้อยู่ มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว คนนี้มันชอบใช้ไฟฉาย กระทืบเครื่องก่อนกระทืบเครื่องก่อน ต้องกระทืบเครื่อง งั้นเล่นไม่ได้ ไปต่อแล้วกูเห็นกูเห็น เฮ้ยไม่โดน คนนี้แม่งชอบใช้ไฟฉายนะครับ โดนก่อนหนึ่งทียัดไม้โอ้โหเมื่อกี้แม่งแหลกด้วย ต้องกระทืบเป็นไงเขาวน อะไรเนี่ยเราช่วยกันอย่างนี้เหรอ เอาต้องอุ้มก่อน ชิบหายแล้วเอางี้โอ้โหเชี่ยระเบิดแฟด กูไม่สนนะกูดาวคนเนี้ยพวกมึงทำอะไรก็ทำเลย เร็วๆต่อต่อต่อ มันจะมีบางช่วงที่แหลก ไม่มี Borrowed Time ดีเลยอย่างนี้ ไล่ต่อไล่ต่อนะครับ ต้องไล่ต่อ อย่าวนอย่ามาทำเป็นวนขอร้อง ไม่เอาลีออนกูไม่ชอบคนวนกลับไปเอาคนเดิมก่อน นี่เขาน่าอยู่กันแถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนกันไกล เห็นรอยเท้าแล้วเห็นรอยเท้า ผมไม่รู้ว่าไอ้คนนี้ล้มอยู่มันมีฟื้นตัวเองไหมนะ พยายามฟังเสียงอ่านี่ไง อ่าเปิดโหมด stealth นะครับผมนะเข้าโหมด stealth อ่านะเขาลุกแล้วเขาลุกแล้วเขาได้มีเพื่อนมาช่วยแล้ว อ่าโดนมาก่อนหนึ่งที อ่ากูรู้ว่ามันวน มันมีคนเนียนปั่น เอาผมเอาคนนี้ก่อนเลยผมเอาคนเดิมผมฟาร์มคนเดิมนะ กระโดด อ่า อย่างนี้น่าจะโดนชัวร์นะครับผมนะ ถ้าไม่ผิดพลาดเลยนี่ไงกูจะบอกเลยถ้าไม่ผิดพลาดอะไรยังไงก็โดนชัวร์ นี่ไงกูไม่ชอบกูไม่ชอบจริงๆโดน ไม่ใช่แย่ว่ะ แย่ว่ะเกมนี้แย่เลยแย่เลยแย่มากแย่มาก คือผมทำได้แย่มากเลยเกมนี้ มันปั่นกันอยู่เครื่องนู้นนะครับผมนะเครื่องไกลๆตรงนู้นสีแดงๆตรงนี้ก็มีคนปั่นอยู่โอ้โหเอ้ย ยากจัด เมื่อกี้นี้มันดูยากจังวะ ปั่นอยู่มันปั่นอยู่เครื่องนู้น น่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้วลีออน อย่างนี้ผมไม่รีบแล้วกันกระทืบก่อนกระทืบก่อนได้ต่อได้ต่อ นะผมนะแล้วก็กระทืบมาตรงนี้เดี๋ยวมันเล่นกันต่อ อ่าอ่ากระโดด อ่ากระโดดกระโดดมาเฉย ว่าอยู่ได้ยินเสียงร้องมันนึกว่าจะกระโดดมาจริงๆ เอามึงก่อนเลย อ่าเห็นนะเห็น มีคนเดินอยู่แถวนี้ ไอ้แม่งปั่นป่วนกันชิบหายเลย น่าจะปั่นกันอยู่ปะ กระทืบเลย กูไม่ยอมให้ถึงเครื่องเดียวกูก็ไม่ยอม เรียบร้อยไม่ทัน อ่าอ่าผมเห็นรอยเท้าแล้วผมเห็นรอยเท้า มันจะพยายามหลอกล่อให้เพื่อนไปช่วยนะผมจะเอาคนนี้แทน ไม่ทันไม่ทัน อาริออนน่าจะถูกเชื่อแล้ว เอาคนนี้ลงห้องวีแม่ง คือผมไม่กะเก็บหมดอยู่แล้วนะครับเกมนี้ เอาโมลี่เหลืองมาก็กะไม่ได้ใช้ แล้วกูเอาลงห้องวีกูไม่สน กูเอาลงห้องวีเลย เอาห้องวีเลยนะ เป็นพิเศษ มันมีบางช่วงที่แหลกๆก็คอมกากนะก็ขอโทษ วนด้วยอ่ะ คือบอกว่าไม่ใช่สายเฝ้าต้องได้ทุกตัว อ่าเพื่อนมันออกไปแล้วนะแปลว่ามันรู้นะว่ามันช่วยไม่ได้แน่นอน เรียบร้อยเพื่อนตายแล้วนะ ขอโทษนะที่พยายามจะเฝ้าน่ะ แต่ทำไงได้ล่ะ เพราะมันแพ้ขาดแล้วอ่ะ เฮ้ย ก็ตามสภาพนะครับผมนะ ตามสภาพ อุ้ยหมื่นแปดก็ใช้ได้นะ ขนาดเกมตามขนาดนี้ก็ยังใช้ได้นะ หมื่นแปด แต่ผมเยอะกว่าบางคนที่แม่งหนีออกประตูอย่างนี้สุดยอดสุดยอดที่นี้ตึงตึงมากนะครับผมนะน่าจะกดสี่แม่งก็กดฝาไม่รู้เหมือนกัน